ทอง
เฮ้ยท้องว่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยมืดนะมืด
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวก็
ไม่ต้องเปิดแล้ว
โอ้โห
ไปแล้วเนี่ย
ใส่แล้ว
มาแล้ว
เออ
เอาละครับ
เฮ้ย
ทองว่า
จังหวะนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยทองแล้วครับมา
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
มาแล้ว
โลแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้
โอ้ จบแล้วเหรอเฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ยมันจบจบคลิปแค่นี้เลยเหรอแค่นี้เลยเหรอ
เฮ้ยช้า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 
ตัดคลิปแล้วครับจังหวะนี้
ช้าช้า
เฮ้ย
ธนู
เฮ้ยลัส
รัดมันสี่ดาวสี่ดาวไม่ใช่
ธนูรันต้องมาครับจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาวะเฮ้ยไฮไลท์ไฮไลท์
เฮ้ยกันยุงกันยุง กันยุงไหมเหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดาวอยู่แล้วตาม
นี่ทฤษฎีของคบคิดว่ะออกแล้วมั้ง
ตายไป ธนูรัตนี่ก็โคตรโกง
ไอ้เหี้ย
เธอดูรัดรัดมันโกงอยู่แล้วนี่ไงมันมาแล้วนี่ไงโอ้โห
ยังยัง มาแล้วกันยุงเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเป็นการเปิด
ไปจบจบ
ไป
ศักราชที่ดีที่สุดครับ
ไปเลยไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วเนี่ย
เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่ง
ยิ้มแก้มปีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ไม่มันต้องอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร เอาละเอาต่อ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเช็ค rate ยัง
เอาว่ะ
โอ้ย
มึงเช็ค rate ยังไม่ทันละไปแล้วไปไปไป
โอ้ ยัง
เลทไม่เลทไม่สนใจแล้วไว้จังหวะ
ไม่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 
ไม่สนละเอาให้ออกก็พอใช่ไหม
ไม่สนใจแล้วนี่มัน bonus time อ่ะ
ธนูกันยุงมา
โอ้ยเอาว่ะ
bonus time อ่ะโอ้ม่วงว่ะรอบนี้
ม่วง
โอ้ย
ไปเลย skip skip
โอ้
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
สกิปเชียล
อะไรอะ
โอ้
อ๋อ
อันนี้ดีที่สุดในตู้เราเนี้ยแล้วถ้าเป็นสีดาวอ่ะ
โห ดาบมี skill
ใช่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  bonus time อ่ะ
โบนัสไทม์นี่ไงของจริงว่ะไอ้เหี้ย
ออกเลย
อุ้ย
เฮ้ย
อ่ะมาอีกอันหนึ่งว่ะโอ้
เบล
เบลเบลไม่เบลไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยเดอะเบลอะไรวะเนี่ย ไม่ดีเนาะ
ต้องรอตัวที่เตียงกับให้ทีมอ่ะ
มัน มันดีแหละแต่มัน
มีครับมีอีกมีครับมี
ไม่
ยังไม่
อีกมีอีกมี
ขนาดนั้น
จบอีกโอ้ว้าว
ครับมี
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นๆนะ
มีครับมีอีกมี
ใจเย็นนะ
มีครับมีอีก
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่กด
ไม่เกี่ยว
กับตู้หน้า
ไม่กดเอาหุ่นแล้วเหรอโอ้โห
แล้วเก็บไว้ตู้หน้าแล้วเอาเอาตรงนี้แล้วนะ
พอแล้วพอกูพอใจแล้ว
โอ้โห
พอใจเขาด้วยโอ้โห
ไอ้เหี้ยเท่าไหร่สรุป
ผมไฟแรงเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยกันยุงสองดาวอะไรเฮีย
ออกยี่สิบโลใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
กันยุงกันยุงอัพดาว
นี่นี่สกิปเชียลอีกแล้ว
ฮะ
อ่าว่าไป
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่าจัดไป
พร้อมแล้วจ้า
สามอัน
เอาละฮะ
ยี่สิบสามอ่ะแล้วอีกสิบเก็บไว้ทำอะไรวะ
อีกสิบเก็บไว้อ่าสะสมสแต็กไว้เผื่อไอ้น้องหูเต่า
อ่าว่าไปว่าไป
หลายใจจัง
ไอ้ที่จริงจะไปน้องหูเต่าด้วยซ้ำ
คือคือถ้าแกจะเอา ถ้าแกจะเอาหูเต่าแกไม่ควรกดตัวนี้ปะวะถ้ามันออกขึ้นมามึงก็รีใหม่เลยนะ
เย้
นายน้อย
ก็ไม่นะไม่มีปัญหาเรื่องกูเพราะว่ากูว่าไอ้นี่น้องเหมือนกัน
เจ้า เฮ้ยเฮียความแรงขี้
อ่าโอเค
ได้อยากได้ทั้งคู่
ก็สู้ๆนะ
จ้ะตามนั้น
ก็จะเปลืองตังค์หน่อยๆอ่ะ
ไม่มีปัญหา
เรามีเงินเราไม่ไม่เอาไป
อ้าวโอโอเคโอ
โอ้มา
บริจาค
เคเลยโอเคเลย
คู่เลย
เอ่อทำไม
ได้ของดีแล้ว
ทำไมไม่มีเสียงวะพี่
ไม่มีเสียงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีเสียงในไลน์ในนั่นน่ะในรูปอะ
อ๋อ ไม่รู้เลยวะ
ในในกาชาไม่มีเสียง
โอ้ช่างมันเถอะ
เออแล้วแล้วไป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 
เออเดี๋ยวเปิดเพลงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวติดก็ติด
<laughs> ได้ร้อยยี่สิบอ่ะอีกสิบ
โอ้ยเสียงออกใจเย็นลูก
โอ้โหจบเลยสัตว์เลย
อ๋อใจเย็น
กดข้ามเลยได้ปะเนี่ย
ยาวไปครับยาวไป
ตามเลยเลย
ไอ้ธนูอะไรวะเมื่อกี้
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
มีคนโล่งใจแล้ว
โล่งใจแบบนี้ไม่เคยโล่งมาก่อน
โอ้อันเมื่อกี้อันเมื่อกี้
รูปประค
อาวุธล้วน
ของดี
ำรูปประคำสาย damage มา
อันไหน
รูปคำ damage ก็ของดี
ไอ้ชิ้นเนี่ยแหละ ไม่ค่อยจะเล่นเวทเท่าไหร่ สิบสามโลไป
โทษโทษโทษพี่
ใจเย็น ใจเย็น
โอ้โหฟ้าชัดเจน
ข้ามไป
น่าจะไม่ได้
พอดีทดสอบกันยิง
เออนะ กูเบื่อเข้าห้องน้ำแล้ว
ใจเย็น มันจะได้ครบก่อน
จบเลยเฮียอ่ะสุดท้ายมาเหอะมาหาพี่แทนน้องหนา
บายจ้า
ไม่มี เรียบร้อยครับมีคนหักไปแล้วหนึ่ง
แถมหนึ่ง
แถม
จะ
เอาละมีคนร้อนแล้ว
บายจ้า
จะกดแถมหนึ่งทำไมวะ
เนี่ยพี่อีก
เอาพอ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 
พี่พี่พี่ อีกสิบโลที่เหลือเนี่ย
ฮะ
อีกที่เหลือเนี่ยคือออกแล้วเว้ย
เออใช่
ที่เหลือเนี่ย
เออ
ที่เหลือนี่คือออกเนี่ย
ที่เหลือเนี่ยออกแล้วเว้ย
กูกูว่ามันหนึ่งในเก้าอันเนี้ยแน่ๆอะ
พอแล้วพอแล้ว
เออใช่นั่นหนึ่งในเก้าอันนี้แน่ๆเลย
เออ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เนี่ยเนี่ยกดกดสิบก็หลุดแล้วเนี่ย
ที่เผลอที่เผลอที่เผลอ
เออออกไปหนึ่งเลยแล้วเว้ย
ตาตากด ปิดตากดปิดตากดปิดตากด เดี๋ยวกด
เนี่ย เนี่ยลุงนี้กลัวธนูอีกไงดีกว่า
แถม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 
ปิดไลท์ปิดไลท์ไอ้เหี้ยเอ้าเฮ้ยกูจะปิดไลท์
นี่แถม แถม
ว้าวไปดี
แถมตรงใจก็บอกโอ้
จบเลยเหี้ยพอเลิกแบบเลย
แถมเฉย
แล้ว
เอาว่ะ ถ้าฉันเปิดได้แล้วว่ะ คอร์สกันยุง
อะไร
เฮ้ยยังไงลั่นอะไรเปล่า
คอร์สกันยุง คอร์สกันยุง
ซื้อชุดกันยุงจะขอ
รูปรูปออกไลท์ซ้ายล่างหอยปั้นเป็นเวลาสี่วัน
ไม่ โอ้โหวอต วอตแพงไปว่ะไม่ไหวไม่ไหว ก็เฮียแพงเกิน ถ้าเปิดได้
จะ
ได้นี่คือจะคอร์ส
จะ จะ
ไม่ไม่ขอไม่ขอที่แพงไป เปิดได้ ไปไปไปทริปหน้าฉันจะเป็นผู้หญิงไป
จะ
อ๋อโอ้โห
โอ
เฮ้ย
โอ้
ก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้วนี่
้
โอ
ตบกับกูไว้อีกที
้ อะไรวะอุ้ยหยาบ
ไป
ขอโทษครับ
ใช้ได้ อะไรวะ
ไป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 
มา
ข้าเหมือนกูจะรอดแล้ว
เอ้ยอะไรวะ
ไม่นะ
วิเชียงหลิง
เชียงหลิงแล้วหนึ่งตัว
ใช่
ไอ้หอมดี
โอ้เชียงหลิงสองตัว
เสียงหลิงว่ะ
หมีพ่นไฟ
อุ้ยเซี่ยงหลิงสองตัวโอ้โห
หมีพ่นไฟ
เสียงหลิงอีกตัวนึงนี่ฮาเลยนะเว้ย
อีกสักตัวอีกสักตัวไป
จบแล้วที่เป็น ไอหมีหมาล่าวะ
หมีพ่นไฟ
หมีบานเลย
ไอหมีหมาล่า
อะไรเยอะแยะ
มามามาอีกท่าที่เหลือ
หมีเยอะแยะ
ทอง
เฮ้ยท้องว่ะ
เอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
วืดนะวืดนะโอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
เอ้ยมาไงวะเนี่ย
เฮ้ยทริปหน้าทริปหน้า เลือกเลย
เอา
ทีมหน้าทีมหน้าสาวเลย
แล้ว
ทีมอะไร
พอเห็นเพื่อนสาวแล้ว
นี่ไงบอกแล้ว
แล้วมึงจะเสียใจทำไมเนี่ย
ที่นี่ถ้าบอกคอนนี่แตกเลยเนี่ย
บันทึกเสียงไว้ก่อน อ่า
โอ้ย ไม่น่าพูด
เรียบร้อยหลักฐานพร้อม
เรียบร้อย